สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ อยู่กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมวันนี้อีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะ กับมิตซูบิชิไทรทันนะครับแอร์ไม่เย็น ก็คันนี้เป็นรถของ เจ้าของ หมู่บ้าน อีกแล้ว <laughs> ไอ้คราวที่แล้วก็ รถหมู่บ้าน <laughs> อันนี้แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็นน่าจะหลายปีแล้วแหละ น่าจะมีการรั่วของในระบบนะครับ เดี๋ยวทำการรื้อ ถอดล้างแล้วก็ประกอบเปลี่ยนอะไรชิ้นส่วนที่เสียหาย อันนี้ก็ถ่ายให้ดูเบื้องต้นกันนะครับ แต่กว่าจะรื้อ กว่าจะให้ ได้ดูได้เห็นกันก็น่าจะเป็นค่ำๆหน่อยนะ เพราะว่าผมทำคลิปผมก็ลงเลยนะครับ ผมไม่ค่อยได้ตัดต่อ นะครับ หลายๆ อู่ที่เขาทำเขาอาจจะตัดต่อนะครับ ตัดต่อแล้วก็กว่าจะเขาจะได้ลงเนาะ คือเขาต้องการความกระชับในการทำคลิป คือเขาไม่ได้ทำปุ๊บปั๊บเสร็จไง บางคันเนี่ยเขาทำกันเป็น2อาทิตย์3อาทิตย์เป็นเดือนนะ แล้วก็เอามาให้เราดู 15 นาที 20 นาทีนะครับ กว่าเขาจะทำงานสำเร็จ กว่าเขาจะส่งงานได้นะครับ แต่ละอู่นะครับ อู่ที่ผมดูประจำก็ ถ้าเขตนนทบุรีก็ อู่แงเจริญการช่างนะครับ ช่างตั้ม นะอู่แงเจริญการช่าง ช่างตั้มนะครับ เขตนนทบุรี ถ้านครราชสีมาก็ยางทองอะไหล่ยนต์นะครับ ผม FC ครับผม FC <laughs> ผม FC ครับ ถึงผมจะซ่อมรถเป็นชีวิตจิตใจซ่อมมาเป็น10 10ปี ผมก็ชอบดู <laughs> เราต้องดูคนที่เขาเก่งนะครับ ดูเป็นแนวทางขนาดเราก็ว่าเราก็ซ่อมได้นะ แต่เราก็ชอบดูนะครับ ชอบการดูการพูดคุยของเขานะครับ นะฮะ แล้วก็ จะไม่ค่อยปิดกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าคิดจะเอาไปทำกันเองก็อย่าไปทำเลยครับ ดูเอาไว้เป็นแนวทางเฉยๆนะ เอาไว้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์ นะครับ ในการวิเคราะห์งานนะครับว่า อาการแบบนี้ แล้วช่างเขาบอกแบบนั้น มันจะขัดความรู้สึก มันจะขัดความคิดเห็น ขัดสมองเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> นะครับ ก็เมื่อวานก็ไททัน รุ่นนี้ฮะ4ประตูก็มาทำเบรกนะครับคันหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูเมื่อวาน ผมไม่ได้ถ่ายดูนะครับทำไปหลายคันแล้วทำงานหลายคันผมก็ไม่ได้ถ่ายเกลียดถ่ายครับ เป็นงานทั่วไป นี่ครับ การใช้เบรกให้คุ้มค่า แป้งแว่ง จากจะเปลี่ยนผ้าเบรก800พันกว่าบาท 2,000 บาท กลายมาต้องมาเปลี่ยนจานเบรกด้วยนะครับ ก็ผ้าเบรกเนี่ยมันจะเริ่มที่ประมาณ 400 กว่าบาท 500 กว่าถึงพันกว่าบาทนะครับ ถึง 2,000 กว่านะครับ แล้วแต่เกรด แต่ถามว่าเนี่ย จานอย่างเงี้ย อ๋อมีนะ มีนะ จานเป็นแบบนี้คนก็ยังใช้กันนะ เขาไม่สนใจนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกอย่างเดียวครับ แล้วก็ให้มันถู ให้มันทำงานไปจนมันเข้ารูปเข้ารอย ใช้ได้ใช้ไปก่อน มันไม่แตกหรอกครับ ถ้ารถมันไม่ได้ขี่เร็ว เนี่ยประเภทแบบนี้รถเขาไม่ได้ขี่เร็วนะ เขาขี่จนไม่รู้ว่าเบรกหมดอ่ะ เนี่ยนะ เนี่ย เพราะเบรกนี้เป็นของแท้ด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่เว้ย นี่ของโตโยต้า ก็ นี่ อันนี้ก็ไม่ใช่ <laughs> นั่นไหนแน่วะเนี่ย เขาแบบเนี่ย เอาง่ายๆเนี่ย ใช้เนี่ย เบรกมันประกบอยู่งี้ใช่ไหม เขาใช้นะครับ ไอ้นี่ก็บาง ไอ้นี่ก็หมด ใช้จนเบรกปุ๊บนี่วิ่งปิ้วออกไปนู่นเลยนะครับ เขาบอกวิ่งหลุดหน้าบ้านเลยนะครับ เนี่ยแผ่นเนี้ยกระเด็นออกไปหน้าบ้านแล้วก็บอกแผ่นอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ บี้เลย ไทตั่นนะ ไทตั่นรุ่นนี้แหละ รุ่นคันสีขาวนี่แหละ สี่ประตูรุ่นเดียวกันเลยนะครับ เขาบอกช่าง เดี๋ยวจะขับรถมาให้นะ แต่ดีลูกชายเขาขับเป็นนะครับ เขาดึงเบรกมือมา เนี่ยครับเบรกมือ ไหนๆก็พูดแล้วเนาะ วันนั้นผมกำลังทึ่งในเทคโนโลยีของเบรกมือที่เป็นไฟฟ้า แต่วันนั้นผมไม่ได้ลองไง ว่าถ้าเกิดเบรกมันแตกอะ่ะ แล้วเราจะดึงเบรกมือยังไง <laughs> เนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมไปนั่งเล่นให้ดู แบบเมื่อกี้ตอนที่ทำเบรกเนาะ เนี่ยครับ เมื่อวานลูกชายเขามานะ ไทตั่นนะครับ อีกคันหนึ่งอ่ะ เขาไม่ได้เบรกนะ เขาดึงเบรกมือมา เวลาเขาเบรก เบรกหน้าก็ลูกสูบนี่แทบจะถูกับอะไรนะ จานดิสอะลูกสูบเบรก เขาก็ดึงเบรกมือมานะครับ ดึงเบรกมือมา บอกต้องค่อยๆแบบว่าวิ่งมาแล้วก็ใช้เบรกมือดึง แต่ถ้าเกิดมันผมก็ไม่ได้ศึกษาเนาะ ถ้าเป็นเบรกไฟฟ้าน่ะแบบกึกกึกถ้าเราไม่เหยียบเบรกนี่มันจะไม่ทำงานเลยนะครับ หรือว่าถ้าเราแตะเบรกอยู่ แต่ถ้าระบบมันรับรู้ว่ารถมันยังเคลื่อนที่อยู่เนี่ย ผมว่าเบรกมือมันจะไม่ทำงานนะครับ ถ้ามันทำมันก็จับปุ๊บเลยนะครับ มันจะไม่จับแบบทีละ step อะ กึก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 อย่างเงี้ย พอดึงปุ๊บมันก็ปืด มันก็เบรกเลยนะครับ ถ้ามันจับ คือมันจับก็จับตายเลยนะครับ แต่อย่างเงี้ย ผมถึงนึก ผมก็เลยนั่งนึกไปนึกมา ทำไมโตโยต้าเขายังทำเป็นเบรกแบบนี้อยู่นะครับ แต่ทำไมพวกรุ่นใหม่ๆ ฟอร์ด มิตซูอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะ เบรกมือนะ แต่โตโยต้าก็ยังเป็นเบรกแบบนี้อยู่นะ เนี่ย ผมก็เลยนึกถึงได้ว่า มันก็มีประโยชน์เนาะ เวลารถมัน เกิดเบรกมีปัญหาเบรกแตกเบรกเสีย ตัวนี้ถึงว่ามันจะ low-tech นะครับ ถึงว่าจะเป็นรุ่นเก่า ผมว่ามันก็มีประโยชน์เลยนะ แล้วเป็นเบรกมือเงี้ย ระบบมันก็ไม่ซับซ้อนนะครับ ระบบก็ไม่ได้ซับซ้อนบำรุงรักษาก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ สังเกตรีโวยังเป็นเบรกอย่างนี้อยู่เลย นะครับ ก็ ผมว่าบางอย่างถึงจะเป็น ถ้าเรามองในทางแบบว่า service นะ คือแบบฉุกเฉินอะนะครับ ผมว่าเบรกแบบนี้นะ มันยังมีประโยชน์นะครับ ก็แค่เราออกมือออกแรงดึงแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องไปกดปุ่ม <laughs> ไม่ต้องไปกดปุ่ม อย่างถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ เป็นเกียร์ธรรมดาเราอยู่บนเนินนะครับ อยู่บนเนินเขานะ แบบเราไปจอดต่อท้ายเขานะ บางทีเราเหยียบคลัตช์ แล้วเราจะปล่อยคลัตช์ออกตัว ทีนี้รถมันจะถอยหลังไง ใช่ไหม เบรกมือมันก็เลยมีประโยชน์นะครับ ช่วงสมมุติว่าเราต่อเขาเนี่ย ขึ้นเนินสูงขึ้นเขา แล้วเราขับเกียร์ธรรมดานะ ถ้าเราปล่อยคลัตช์ เราเข้าเกียร์เสร็จ แต่สมมุติว่าเราคาเกียร์อยู่แล้วเราปล่อยคลัตช์แล้วขาเราที่แตะเบรกเนี่ยจะต้องย้ายไปเหยียบคันเร่ง ทีเนี้ยถ้าคนไม่ ประสบการณ์การขับรถ ไม่เยอะนะครับ อาจจะความสัมพันธ์ในการปล่อยคลัตช์กับเหยียบคันเร่งอาจจะไม่พร้อมกันนะ เราก็เลยต้องนี่ครับ ดึงเบรกมือ แล้วก็ค่อยปล่อยคลัตช์นะครับ ปล่อยคลัตช์แล้วก็เริ่มเหยียบคันเร่งส่งช่วยนะครับ จนรถมันเริ่มดึงสู้กับเบรกมือนะ มันดึงสู้ ให้เราปลดเบรกมือปุ๊บรถมันก็จะวิ่งขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ยครับมันก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการขับรถขึ้นทางชัน ผมว่าเบรก อันนี้มันก็ถึงมันจะเก่า เป็นระบบเก่าที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ก็วิเคราะห์กันว่ายุคนี้มันต้องเป็นเบรกแบบนี้แล้วนะครับ ต้องเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ผมว่า ตอนแรกผมก็ชอบอยู่นะวันนั้นผมนั่งเล่น HRV ผมชอบ <laughs> นี่มันหนุกดีเว้ยแต่พอลาเนี่ยถ้าเบรกหมด เบรกแตกสายแตก เราจะใช้เบรกมือในการช่วยเบรกเนี่ย เนี่ยถ้าระบบเบรกมือสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ใช้ได้ดีนะครับ ถ้ารถคันไหนเบรกมือทำงานบกพร่อง สายเบรกมือตายนะครับ สายเบรกมือติด สายเบรกมือไส้มันตายสนิมขึ้น ก็เอาไปซ่อมนะครับเอาไปซ่อมอย่างน้อย อันดับแรกเลยเวลาเราไปตรวจสภาพมันจะได้ผ่านง่ายๆนะครับ เวลาดึงเบรกมือให้มันอยู่ ให้มันทำงานได้สมบูรณ์ 100% นะครับ เบรกมือสำคัญ นะครับ มันเป็น มือที่3ในการช่วยชีวิต ช่วยให้เรา แก้ปัญหาในการขับรถได้นะครับ เวลาฉุกเฉินเรื่องระบบเบรกนะฮะ เบรกแบบโดยที่เราไม่ต้องเบรกเท้านะครับ ดึงเบรกมือเอานะครับ ถ้าเบรกมือสมบูรณ์ เบรกมือสมบูรณ์ดี ดึงนิดเดียวมันก็จะชะลออยู่เลยนะ ชะลออยู่เลยนะครับ เราก็ดึงแล้วก็กะให้มันไกลๆหน่อยนะฮะ นะครับผม มันก็ถึงมันจะเก่าไปหน่อย แต่ก็ยังมีประโยชน์นะครับ ผมว่ามันก็ยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับ ไอ้เบรกมือแบบเนี้ย ผมว่าก็ยังมีค่ายรถที่ก็ยังใช้แบบนี้อยู่อีกหลายปีนะครับ นอกจากว่าระบบ parking brake เบรกมือเนี่ย เขาอาจจะใช้พ่วงกับระบบ traction control หรือว่าระบบขับเคลื่อนพ่วงกันที่มันต้องใช้ไฟฟ้านะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องใช้เบรกไฟฟ้านะ ก็อันนี้เมื่อวานเขาขับมาเขาดึงเบรกมือ ผมก็ว่ามันมีประโยชน์นะครับ เพราะว่าผมก็ชอบใช้เบรกมือประจำนะ วิ่งแบบไม่ต้องเบรกเท้าใช้เบรกมือนะครับ เวลาฉุกเฉิน เดี๋ยวทำการรื้อถอดนะครับ รื้อถอดตู้แอร์ออกมานะครับ ว่าแอร์มีปัญหาอะไร เดี๋ยวก่อนจะถอด เดี๋ยวจะติดเครื่องเช็คน้ำยาแอร์ดูก่อนนะครับ ว่ามีหรือไม่มี รอสักครู่นะครับ ด้าน low นี่ตกเลยนะ น้ำยาน่าจะหายหมดแล้วแหละ แต่ด้าน high มันขึ้นนะครับเนี่ย แกว่งขึ้นขึ้นลงลงนะครับเนี่ย อาการของแอร์นี่จะดูได้ที่เกจได้นะ ว่าแอร์มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ในหนังสือก็มีนะ ถ้าเรียน ถ้าอ่าน ถ้าศึกษา มันก็จะมีให้ดูนะครับ อ่านอาการของระบบแอร์ด้วยเกจนะครับ เกจน้ำยาเนี่ย มันสามารถอ่านอาการของระบบแอร์ได้นะครับ ในหนังสือก็มีนะ หนังสือเทคนิคเทคโน <laughs> นะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวรื้อก่อนนะครับ รั่วแน่นอน ระบบรั่วแน่นอนนะครับคันนี้ ยอดฮิตอยู่แล้ว ไม่ที่ไหนแล้วครับ มีแต่ในตู้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวรื้อดูนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ